ค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ศาสนาในประเทศไทยพระพุทธศาสนา วันนี้เราจะเรียนเรื่องพุทธประวัตินะคะ จะทำโดยคุณครูพัชญาพุ่มโกสุมและคุณครูชนันพรศรีใหม่ค่ะนักเรียนต้องเรียนรู้อะไรบ้าง เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ตัวชี้วัดสหนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง สรุปพุทธประวัติตั้งแต่ประสูติจนถึงการออกผนวชหรือประวัติศาสดาที่ตนนับถือตามที่กำหนด พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยและนับถือพระพุทธศาสนา เราจึงควรศึกษาพุทธประวัติค่ะ คำศัพท์ที่พบบ่อยในเรื่องพุทธประวัติ พุทธประวัติหมายถึง ประวัติของพระพุทธเจ้า ประสูติหมายถึงการเกิดหรือการคลอด คำศัพท์ที่พบบ่อยในเรื่องพุทธประวัติ อภิเษกหมายถึง แต่งตั้งโดยการทำพิธีรดน้ำ เช่น พิธีขึ้นเสวยราชย์ของพระเจ้าแผ่นดิน อภิเษกสมรส หมายถึง แต่งงาน คำศัพท์ที่พบบ่อยในเรื่องพุทธประวัติยังไม่หมดนะคะ เรามาเรียนรู้กันต่อเลยค่ะ เทวทูตสี่หมายถึง เทพที่แปลงกายให้เจ้าชายสิทธัตถะทอดพระเนตรหรือการมองเห็นนั่นเอง ได้แก่ คนแก่ คนตาย และนักบวช ผนวชหมายถึง บวช ออกผนวชหมายถึงการออกบวช ค่ะ จากนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอเรื่องพุทธประวัติตอนประสูติให้นักเรียนได้ชมกันนะคะ พร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
ทหารได้โปรดหยุดพักตรงโคนต้นไม้ใหญ่นั่นที
หยุด
มีอะไรหรือเปล่าเพคะ พระองค์ไม่อยู่ในสภาพที่จะเดินนะเพคะ ได้โปรดกลับมาเถอะ
ข้าพระพุทธเจ้าได้รับคำสั่งจากพระราชาไม่ให้หยุดจนกว่าจะไปถึงอาณาจักรพระบิดาของพระองค์เราต้องไปกันต่อแล้ว
เราไม่มีเวลาไปอาณาจักรพระบิดาแล้ว เราจะคลอดแล้ว
เราเป็นผู้เลิศในโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐสุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ของเราย่อมไม่มีอีก
ดีใจจริงๆ
ยังมันยางเดี๋ยวก็มา
นี่พระโอรสเป็นผู้มีบุญญาธิการจริงๆ
Great teacher.
ท่านโหราจารย์
อ๋ออ๋อพะยะค่ะ
เรายินดีที่ได้พบพวกท่านอีก พระโอรสมีลักษณะดีไหม
กระหม่อมหม่อมฉันขอถวายพระนามว่าสิทธัตถะซึ่งหมายถึงมีความปรารถนาสำเร็จพะยะค่ะ
สิทธัตถะ เออแล้วท่านคิดว่าไงราชินี
ใช่ เป็นพระนามที่เพราะมาก จงตั้งชื่อโอรสเราว่าสิทธัตถะ
พะยะค่ะกระหม่อมเออเชื่อแน่นอนแล้วว่าเจ้าชายจะเป็นมหาราชาผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวาลพะยะค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตาม
อย่างไรก็ตามเหรอ
หากว่าเจ้าชายเลือกสละทางโลก พระองค์จะเสด็จออกผนวดพะยะค่ะ
อะไรนะ เขาเป็นเจ้าชาย ทำไมต้องสละทางโลกด้วยล่ะ
อืม
เหลวไหลสิ้นดีเขาจะเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ต่างหาก
ไม่นะกระหม่อม เจ้าชายจะเสด็จออกผนวดแน่นอน และจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าด้วยพะยะค่ะ
โกณทัญญะ เจ้าหนุ่มและก็ฉลาดที่สุดจงบอกหน่อยสิว่าอะไร ทำให้โอรสเราเลือกวิธีเสด็จออกผนวดและตรัสรู้ เป็น พระพุทธเจ้า
เมื่อพระองค์ทรงเห็นเทวทูตทั้งสี่กระหม่อม
เทวทูตทั้งสี่มันคืออะไรน่ะ
คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณเพศ
ข้าราชบริพารตั้งแต่นี้ต่อไปหากเจ้าชายออกไปนอกประตูวัง จงอย่าให้สิ่งเหล่านั้นมาเข้าใกล้ จงกันพวกเขาออกไปจากถนน เราไม่สนว่า ต้องใช้คนสักเท่าไหร่สิทธัตถะจะเป็นราชาแห่งกรุงกบิลพัส
ค่ะ จากการชมคลิปวิดีโอจบไปแล้วนะคะ เราก็จะลองมาสรุปความรู้นะคะ พระพุทธเจ้านะคะ หรือเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ท่านก็ได้ประสูติเมื่อวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกนั่นเอง จากการที่เด็กๆชมในคลิปวิดีโอก็จะเห็นว่าแม่ของพระพุทธเจ้า หรือพระนางสิริมหามายาเนี่ยกำลังเดินทางที่จะไปคลอดลูกที่เมืองเกิดของของท่าน แต่ระหว่างทางท่านเกิดเจ็บท้องมากจึงคลอดเจ้าชายสิทธัตถะเจ้าออกมา แล้วก็มีความอัศจรรย์ใจก็คือเจ้าชายสิทธัตถะพอเกิดมาเนี่ยก็สามารถก้าวเดินได้เนี่ยเจ็ดก้าวโดยมีดอกบัวเนี่ยมารองรับนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยท่านประสูติได้ห้าวัน พระเจ้าสุโธทนะก็ได้เลือกพราหมณ์มาจำนวนแปดคน เพื่อมาทำนายลักษณะนะคะของเจ้าชายสิทธัตถะและทำการตั้งชื่อ พราหมณ์ทั้งแปดคนก็ลงความคิดเห็นตรงกันว่าควรตั้งชื่อว่าสิทธัตถะ แปลว่าผู้ประสบความสำเร็จตามความต้องการ หรือปรารถนานั่นเอง หลังจากเจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้เจ็ดวัน พระนางสิริมหามายาก็สิ้นพระชนม์ พระ พระเจ้าสุโธทนะผู้เป็นพ่อก็เลยให้น้าของเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยมาเป็นผู้ดูแลแทน เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุได้เจ็ดพรรษา ซึ่งในคราวนั้นเป็นพิธีแรกนาขวัญ เจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุได้เจ็ดพรรษา ก็ได้เสด็จตามพระเจ้าสุโธทนะไปในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ขณะที่พระบิดาทรงกำลังประกอบพิธีอยู่นั้น เจ้าชายสิทธัตถะก็ประทับอยู่เพียงลำพังใต้ต้นหว้า พระองค์ได้ประทับนั่งสมาธิอย่างสงบ เกิดเหตุอัศจรรย์ คือเมื่อเวลาผ่านไปเงาของต้นไม้ยังคงทอดเงาบังแสงแดดให้พระราชกุมารอยู่ที่เดิมไม่เคลื่อนย้ายไปตามดวงอาทิตย์ สร้างความอัศจรรย์แก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างยิ่งค่ะ เรามาสรุปเรื่องพุทธประวัติตอนประสูติกันนะคะ พระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะทรงประสูติวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ประสูติได้ห้าวัน พระเจ้าสุโธทนะก็ให้พราหมณ์แปดคนมาทำนายลักษณะแล้วก็ตั้งชื่อ ซึ่งทุกคนก็มีความเห็นตรงกันว่าควรตั้งชื่อว่าสิทธัตถะ แปลว่าผู้ประสบความสำเร็จตามความต้องการ หลังจากประสูติได้เจ็ดวัน พระมารดาก็สิ้นพระชนม์ หลังจากนั้นพระเจ้าสุโธทนะก็ให้น้าของเจ้าชายสิทธัตถะเป็นผู้ดูแล จากนั้นเราก็ได้เรียนรู้ในความอัศจรรย์ในพิธีแรกนาขวัญ ที่เจ้าชายสิทธัตถะอายุเพียงเจ็ดขวบหรือเจ็ดพรรษา ได้แอบไปนั่งที่ใต้ต้นหว้าทำสมาธิแล้วก็เกิดความอัศจรรย์ใจขึ้น ก็คือว่าเมื่อมีแดดส่องลงมา เงาของต้นไม้ก็ยังทอดยังทอดตัวบังแดดให้เจ้าชายสิทธัตถะอยู่ ซึ่งถ้าเป็นไปตามธรรมชาติแล้ว ถ้าแดดเปลี่ยนทิศทางไปทางไหน ต้นไม้ก็จะหันเหไปหาแสง แต่นี่ก็ถือว่าเป็นความอัศจรรย์ใจอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะ หลังจากนี้คุณครูมีการบ้านนะคะ ให้นักเรียน โดยวันนี้เด็กๆไม่ต้องเขียนลงในสมุดนะคะ ให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code หรือกดลิงก์ที่คุณครูให้ไปในไลน์กลุ่มนะคะ แล้วก็ตอบคำถามในแบบฝึกหัดนั้นได้เลยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ ในการล้างมือบ่อยๆ กดเจลแอลกอฮอล์ ใส่แมส แล้วก็รักษาระยะห่างด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ